Welcome back The Auto Garage Pro สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่การรีวิวที่หลายคนรอคอย กับ Dassault Dornier Alpha Jet A เครื่องบินฝึกโจมตีเบาที่มีชื่อเสียง และเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยมาหลายทศวรรษสำหรับปี 2025 นี้เราจะมาดูในมุมมองใหม่ที่แตกต่างออกไปกับการนำเสนอแบบ cinematic ที่เน้นความสมจริงเหนือท้องฟ้าและภูมิประเทศเขียวชอุ่มของไทย รวมถึงการเจาะลึกในสมรรถนะและราคาที่เป็นปัจจุบันที่สุด เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจภาพรวมของเครื่องบินรุ่นนี้อย่างครบถ้วน Alpha Jet A มีจุดกำเนิดในช่วงทศวรรษ 1970 จากการพัฒนาร่วมกันของฝรั่งเศสและเยอรมนีตะวันตก เพื่อตอบสนองความต้องการด้านการฝึกนักบินขั้นสูงและการปฏิบัติการโจมตีเบา ด้วยการออกแบบที่เพรียวบางน้ำหนักเบาและการใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับการยกย่องว่าสมดุลระหว่างค่าใช้จ่าย สมรรถนะและความสามารถในการฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม กองทัพอากาศไทยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เลือกนำเครื่องบินรุ่นนี้เข้ามาประจำการ เพื่อรองรับการฝึกนักบินรุ่นใหม่และภารกิจสนับสนุนทางยุทธวิธี หากมองในเชิงภาพยนตร์แบบ cinematic คุณจะเห็นเครื่องบิน Alpha Jet A ลำเพรียวบินต่ำผ่านป่าเขตร้อนของไทยอย่างมั่นคง กล้องจับภาพมุมเอียงที่ทำให้เห็นเส้นสายของปีกและลำตัวในแสงแดดที่ส่องสะท้อน ความสมจริงนี้ทำให้เราสามารถสัมผัสถึงพลังและความงามทางวิศวกรรมของมัน แม้ว่าจะเป็นเครื่องบินที่ออกแบบมานานแล้ว แต่ภาพเหล่านี้ก็ยังคงสร้างความประทับใจได้ไม่แพ้เครื่องบินรุ่นใหม่ๆ ในด้านสมรรถนะ Alpha Jet A สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือราวแมท 0.86 ซึ่งแม้จะไม่ใช่ความเร็วเหนือเสียงเต็มรูปแบบ แต่ก็เพียงพอสำหรับภารกิจฝึกและการโจมตีเป้าหมายเบา ระบบการบังคับควบคุมที่ตอบสนองได้ดีทำให้นักบินสามารถเรียนรู้ทักษะสำคัญในการขับเครื่องบินรบสมรรถนะสูงในอนาคตได้อย่างมั่นใจ จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการบินต่ำเหนือภูมิประเทศที่ซับซ้อน โดยเฉพาะภูเขาและป่าในประเทศไทยที่ต้องการความมั่นคงและการควบคุมที่แม่นยำ cockpit ของ Alpha Jet A ถูกออกแบบมาให้เรียบง่ายและใช้งานสะดวก โดยเฉพาะในรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมสำหรับกองทัพอากาศไทย มีการติดตั้งระบบอาวุธที่รองรับการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นระเบิดนำวิถีจรวดอากาศสู่พื้น หรือแม้กระทั่งปืนกลติดลำตัวสิ่งเหล่านี้ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นครูฝึกที่ดี แต่ยังสามารถลงสนามรบจริงได้หากจำเป็น ราคาของ Alpha Jet A ในปี 2025 ถือเป็นหนึ่งในจุดที่ทำให้หลายประเทศยังคงเลือกใช้งาน เครื่องบินที่ผ่านการบำรุงรักษาและอัปเกรดแล้วมีราคาประมาณ 4-6 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่หลักอย่าง F-16 หรือกริเพนที่มีราคามากกว่านั้นหลายเท่าถือว่าคุ้มค่าอย่างมากค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงก็ไม่สูงเกินไป เพราะเทคโนโลยีของมันไม่ซับซ้อนและอะไหล่ยังสามารถหาได้ในท้องตลาด จุดนี้เองที่ทำให้ Alpha Jet A เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับกองทัพอากาศไทยในการฝึกและสนับสนุนภารกิจ ภาพ cinematic ของ Alpha Jet A ที่บินเหนือป่าเขตร้อนและแม่น้ำในไทย ยังสะท้อนถึงความยืดหยุ่นของมันในการปฏิบัติการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกการบินระดับสูง การซ้อมรบกับพันธมิตร หรือการบินโชว์ในงานแสดงทางอากาศ ความคล่องตัวและโครงสร้างที่ทนทานทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงตอบโจทย์ได้ในหลายสถานการณ์ เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ Alpha Jet A อาจไม่สามารถสู้ในด้านเทคโนโลยีขั้นสูงได้ เช่นระบบเรดาร์ล้ำสมัยหรือความสามารถในการรบเหนือเสียง แต่ในฐานะเครื่องบินฝึกและโจมตีเบา มันยังคงเหมาะสมและมีคุณค่ามาก การใช้งานจริงตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่า Alpha Jet A เป็นเครื่องบินที่เชื่อถือได้มีความแข็งแรงและประหยัดงบประมาณ กองทัพอากาศไทยยังคงใช้ Alpha Jet A เป็นสะพานเชื่อมสำหรับนักบินรุ่นใหม่ที่จะก้าวขึ้นไปสู่การขับเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง การฝึกในเครื่องบินรุ่นนี้จึงเป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยให้การเปลี่ยนผ่านสู่เครื่องบินรบหลักเป็นไปได้อย่างราบรื่น และในสถานการณ์ที่ต้องการการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด Alpha Jet A ก็ยังสามารถตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกสิ่งที่น่าสนใจคือความคลาสสิกขององค์การออกแบบ Alpha Jet A เมื่อมองในมุม cinematic ภาพเงาของเครื่องบินที่สะท้อนกับแสงแดดในยามเช้า หรือการบินเคียงคู่กันหลายลำเหนือภูมิประเทศไทย ล้วนสร้างความรู้สึกถึงความภาคภูมิใจและความแข็งแกร่งของกองทัพอากาศไทยในสายตาของประชาชน Alpha Jet A ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินฝึกแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างประเทศและการพัฒนากำลังทางอากาศ ในด้านของสมรรถนะการบิน Alpha Jet A สามารถไต่ระดับได้อย่างมั่นคงอัตราการปีนไต่ประมาณ 47 เมตรต่อวินาทีถือว่าเพียงพอสำหรับการฝึกทักษะการบินเชิงรบ พิสัยการบินประมาณ 2,500 กิโลเมตร ก็ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างคล่องตัวโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ระบบการออกแบบที่เน้นความแข็งแรงยังช่วยให้สามารถบินได้ท่ามกลางสภาพอากาศเขตร้อนและความชื้นสูงในไทย ถ้ามองในแง่ความคุ้มค่า Alpha Jet A คือเครื่องบินที่ให้ผลลัพธ์มากกว่าราคา ด้วยต้นทุนที่ไม่สูงเกินไปทำให้กองทัพสามารถจัดหาหรือปรับปรุงเครื่องบินจำนวนมาก เพื่อตอบสนองความต้องการได้ โดยไม่กระทบงบประมาณการทหารโดยรวม และยังช่วยให้นักบินไทยได้ฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ในปี 2025 การปรับปรุงด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ Alpha Jet A มีความสามารถที่ตอบโจทย์ยุคใหม่มากขึ้น แม้ว่าจะไม่ได้ก้าวล้ำแบบเครื่องบินเจเนอเรชัน 5 แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานจริง และทำให้มันยังคงยืนหยัดในกองทัพทั่วโลก รวมถึงกองทัพอากาศ